อี พี ที่สองค่ะมาว่ายไอ้น้ำกันนะ
ครอบครัวสุขสันต์กำลังจะลงเรือไปแล้ว เขาจะพายเรือไปดูปลากัน พิมพ์บ๊ายบายยายสิ จ้า มีเมีย โบกมือหน่อยไหม <laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวซูมก็ขยายเอาเลยใช่ไหม พายเรือคายักไปในท้องทะเลกว้างใหญ่ไพศาล ไปไกลแล้วค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กลางทะเลนะคะ
อะไร เห็นแล้ว
เราก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ตอน
ว่าเราอยู่กลางทะเลป๊าป๊าพายคายักเก่งกาจสามารถอีกแล้ว
เมื่อกี้นะคะพายไปนะคะเมื่อกี้ไม่มีปลาเลยนะแต่ว่าอะ เรา ว่าเรามันมีปลาแต่ว่า มันหนีเราเพราะมันรู้ว่าจะมีมนุษย์มานะคะมนุษย์มนุษย์มนุษย์
มนุษย์ตัวเล็กๆของเรา <laughs> เราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆอืม
เพราะมันมีไม้พายมาเขาเลยรู้ ถ้าว่ายน้ำมาอาจจะไม่รู้
นะคะบรรยากาศ
นี่นะคะใกล้ถึงที่จุดหมายที่เราจะกลับแล้ว
พระอาทิตย์โผล่แล้ว พระอาทิตย์โผล่มาแล้ว
เมื่อกี้นะคะ พระอาทิตย์ไม่โผล่เลยเมื่อกี้เราไลฟ์สดด้วย
ใช่ ไลฟ์สดไปแล้วนะคะนี่ ตอนนี้ดูเหมือนใกล้นะ แต่ไม่ใกล้นะเนี่ย
ใช่เวลาสายตามันใกล้แต่ว่าไกลมากๆ
นี่จริงๆ อันนี้ ใช่ เราเห็นคุณยายด้วย คุณยายยืนอยู่ตรงนู้นไหวๆ เห็นไหมจุดสีส้มๆ
นู่น
เดี๋ยวเราจะซูมหา
เย้กลับมากันแล้ว ครอบครัวเฮฮากลับมากันแล้ว ขาไปแล้วก็ขากลับ เห็นปลาไหม โอ้ถึงฝั่งแล้วค่ะ เกยฝั่งเลยค่ะ
อ่าตัวพยัญ
เกยฝั่งแล้วเหรอ โอ้เบอร์ลีเก่งมาก เบอร์ลีได้พายเรือคายักลงทะเลด้วย
เห็นปลาหนึ่งตัว
เห็นปลาหนึ่งตัวคุ้มแล้วค่ะ
มัน ใช่มันหนีหมดเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าที่มันหนีเพราะมันเห็นไม้พายมันเลยหนีเหมือนมนุษย์มา
อ๋อ มันรู้ว่าไม้พายมากระทบกระทบมัน
ใช่
มันคิดว่าเขาจะมาตกมันนะดิ อืม ชอบใจไหมลูกสนุกไหมคะ
เหมือนเรือจะล้มแต่ที่จริงมันไม่ล้ม
เหรอไม่ล้มหรอกเดี๋ยวยาให้ป้าจะพักเหนื่อยก่อนป้าหรือว่าไปเลย
แต่ว่าแต่ว่าอาจจะไปถึงคนแถวนั้น
อ่ะไป อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
เขาบอกว่าเหนื่อยแล้ว
เอาแค่แถวแถวเนี้ยพายเรือถ่ายรูปหน่อย
ให้เล่นๆอันนี้คือที่ล้มเมื่อกี้
อันนี้คืออัดคลิปบีพิมอ่ะมีป้า
โอเค
มีมี ขึ้นบกกันแล้วอ่ะสวยสิยิ้มสวยสิอืม
จ้ะ โห ท่าเท่มากเลย พี่มีไหม ลำบากหลานตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเรือเลย
ไม่พายหนักมากเลยค่ะ
ลำบากหลานตั้งแต่ยังไม่ออกเรือเลย
เมื่อกี้นะคะไปล่องเรือมากันเองเลย ก็เจอปลาหนึ่งตัวค่ะเพราะว่าเรารับประกันได้ว่าที่นี่มีปลาแต่ว่า
ป้าไอ้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ลูกผักให้ ฮัชชา ฮัชชาจับไว้ก่อนลูกเออให้ป้าขึ้นได้เก่งมาก
เรารับประกันได้ว่าที่นี่มีปลาแต่ว่า แต่ว่า ปลามันหนีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย I can see you I can see your voice ฉัน เจ๋งนะ นี่ ล่องเรือไป อืมแล้วแต่ชูชีพเนี่ย แล้ว เริ่มพายได้เลย เจ้าหน้าที่ โอ้วันนี้ วันที่สองแล้วเราดูนี่เด็ก โอ้ นี่ค่ะเห็นยายมูบ้างค่ะ แต่ละลำละลำเฮมิลาลำละลำเฮ ผมระเบื่อแล้วสิ เต้น
ไปไหนอ่ะเล่นตรงนี้แหละ ลากไปไหนไกลอ่ะมาขึ้นไปเลย
นู่นเห็นคุณยายเห็นยายไหมหนูเห็นแล้ว หนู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 ไม่กล้าลากไปไกลมาก
<laughs> มันไม่เดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมีตามเก็บมาไปดิ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาขาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวมีเข็นลงให้
รู้แล้วรู้แล้วค่ะแต่ว่าท่ามันยาก
เออเนี่ยค่ะ
อ้าว กลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมันก็อยู่แค่นี้แหละ
โอ้โห
<laughs>
ไปนะอันนี้เราต้องชื่อโซดานะคะโซดาอย่าไปค่ะ
ค่ะ
คลื่นวันนี้นะคะค่อนข้างจะแรงแต่ก็แรงมาก
รอให้ รอให้น้ำพาไปเหรอคะ
ไม่ใช่ หนูว่านะน้ำน่าจะไม่สนใจหนูน่าจะให้หนูขึ้นมากกว่านะ
ยายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นู่นน่ะเห็นแล้วค่ะ
โอ้ไปไปตรงนู้นเลยเหรอ
โอ้ขอบคุณขอบคุณอย่าเอาทางลงไม่อย่าอย่าอย่าเอาหนูขึ้น
ไม่เป็นไร
ไม่เอาหนูไม่กล้าหลังลงหนูจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านบ้านมาก โอ้โหหนูว่านะ
กลับมากันแล้วนะคะเด็กๆ
ไอเอ็มวีอยู่ค่ะ ไอเอ็มวีอยู่ค่ะเอาใหม่ค่ะเริ่มใหม่เลยค่ะ ทำเองด้วยค่ะ
ปลากล้ามขึ้นสามกล้ามเลยเนี่ย ปลาปลากล้ามขึ้นสามกล้ามเลยปะคะ
พอดีในช่วงแขนแข็งแรงหน่อย
ป้ามีอยากไปนั่งอีกรอบหนึ่งอะป้า
ไปหรือเปล่าไปเลยก็เดี๋ยวก็ เป็นไงลูก อยู่ที่แม่อยู่แล้ว
เล่นละครอยู่
ปักหรือยัง ปักได้ยัง
ป้ามีมีอยากไปฝั่งนู้น โอเคนะป๊าป๊าไปด้วยกัน ได้แล้ว คุณยายเชิญ เอาไม้พายปัก เออ เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เก่งมาก
ถ่ายรูป
หนึ่งสองอึ๊บโอเคไป
ถ่ายกับเล็บด้วยเล็บมา เร็วถ่าย
<laughs> ป๊าป๊าลิ้นห้อยพี่ไม่หยิบน้ำให้ป๊าป๊าขวดดิโลกสงสารป๊าป๊าจังเลย action โอเค
ไชโย วันนี้พายเรือคายักสำเร็จ
ตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มีอาลืมมานอนมันปิดคลิปด้วยนะคะ วันนี้ก็เล่นน้ำสนุกมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดอะไรคะอาลืมกด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบายอายุบ๊ายบายบ๊ายบาย